มาครับ สวัสดีชาว เอฟ ซี ทุกคนนะ วันนี้หลังจากที่ผมเก็บหอยมาไว้สักพักแล้วหอยที่ ปีนต้นไม้ได้เนี่ยวันนี้เดี๋ยวเราผมจะมาพาทำแกง เป็นแกงกะทิหอยจุ๊บแจงนะครับ ใส่สับปะรด ซึ่งเป็นเมนูที่ คิดว่าไม่น่ามีที่ไหนแน่นอนนะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ นี่ฮะ ตัด ก้นของเขาก่อนเนาะ หอยเนี่ยอันนี้คือเป็นหอยที่ ผมเก็บมาไว้ หลายวันละ เพราะว่าเนื่องจากเวลาจะทำแกงเนี่ย ตัวหอยเนี่ยค่อนข้างจะอ้วนนิดนึงแล้วคือก็คือ ต้องทำให้มัน ตัวแบบว่ายังไง ผอมนิดนึงเวลาตัดก้นเวลาดูดกินเนี่ย มันจะได้แบบกินง่ายขึ้นนะ ตอนนี้มันทำการล้างน้ำก่อน ล้างให้เศษดินเศษโคลนเนี่ยเขาออกไปหมดเลย มาเดี๋ยวเราจะมาทำการตัดตูดหอยกัน โดยที่ผมจะใช้อุปกรณ์นี้ครับ อืม โอ้เนี่ย โอ้อาจจะลึกไปหน่อยนะเดี๋ยวเอาอีกหน่อย นะเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ ล้างน้ำอันนี้ ให้เขาสะอาด เพื่อที่จะเดินล้างเศษหอยออก เศษเปลือกเศษอะไรที่เราตัด ล้างพวกเศษเปลือกหอยอะไรออกให้หมด เอาละครับ หลังจากทำความสะอาดหอยเรียบร้อยแล้วก็เรามาปอกสับปะรดกันต่อ วัตถุดิบอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับแกง อืมสับปะรดฉ่ำมากเลย เอาละครับ หลังจากปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการสับเหมือนมะละกอเลยนะ ไม่ต้องไปเอาละเอียดมากเอาพอเป็นเส้นๆพอ โอเค เดี๋ยวผมจะเคี่ยวให้กะทิแตกมันมันจะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง ตอนนี้กะทิเดือดแล้ว เหมือนว่าเริ่มจะแตกมันแล้วแต่ว่าอีกสักนิดนึง เดี๋ยว เอาอีกสักนิดนึงนะแล้วค่อยเอาน้ำพริก แกงของเรานะลงไปผัด ผมจะทำแบบคล้ายๆแบบว่าแกงคั่วหอยขมเลยนะ ผมต้องมันผมจะผมจะทำ สีสวยมาก อืมกะทิแตกมันสวยเลย ผมจะเติมกะทิใส่ไปนะ รอกะทิเดือดแล้วก็เดี๋ยวจะเติมหอยใส่ลงไป เอาละที่แกงเดือดแล้วเราก็จะใส่วัตถุดิบหลักของเราลงไป นี่ก็คือหอยจุ๊บแจงนั่นเอง เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยนะ ทีนี้ก็พอเดือดแล้วค่อยมาปรุงรสกันอีกที มาแล้วแกงเดือดแล้ว น้ำปลา ผงปรุงรสเล็กน้อย จะใส่เกลือเพิ่มไปหน่อยนึง ส่วนน้ำตาลนี่เดี๋ยวผมจะใส่หลัง สับปะรดของเรานะ เพราะว่า สับปะรดนี่ดูแล้วค่อนข้างหวาน นะครับวัตถุดิบรองของเราสับปะรดนี่ อืม โอเค รอเดือดแล้วก็ชิมปรุงรสอีกรอบนึงนะ นะครับหลังจากชิมจนได้ที่เรียบร้อยแล้วก็มาถึงตัวปิดงานของเรานะ ใบมะกรูดนั่นเอง โรยไปครับ เรียบร้อย อืม อืม